ก็ขออนุญาตกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมแฟนตาซีแล้วเราก็มาอยู่กันในเกม Dragon City ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในอีเวนต์ Puzzle Event นั่นเอง อีเวนต์นี้ก็จะตีคู่มากับเจ้า Dark Event เนาะ Dusk Event ดิ ก็ เป็นรางวัลที่ มันเนื่องจากมันต่อเนื่องกันของรางวัลส่วนใหญ่มันเลยจะ ชี้ทางไปใน เบนซ์ของเขาวงกตเนาะ อย่างเช่นแถวล่างนี้เราก็จะ สามารถเก็บเหรียญสีเขียวได้ ก็ขอกล่าวอภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงผมแปลกๆไปเนื่องจากว่า ก็ ร้องเพลงหนักไปหน่อยก็เลยเจ็บคอ โอเค ตรงข้างบนเหมือนจะเป็นรางวัลที่ เราจะได้กล่องของความมืดเป็นส่วนใหญ่ ส่วน อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ไง ก็เจ้าไลท์ไททัสไทรอยด์ดราก้อน ก็จะเป็นมังกรไทรอยด์ที่เป็นตัวกำกับเป็นธาตุแสง ซึ่งก็จะเป็นรางวัลใหญ่สุดในอีเวนต์นี้ ก็อยู่ไกลพอสมควรนะ หลายคนก็อาจจะไปไม่ถึง โดยอีเวนต์ต่างๆของกิจกรรมนี้ก็จะเป็น ให้เราทำ quest ไปเรื่อยๆ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้ว ทำ quest ต่างๆเสร็จ มันก็จะขึ้นรูป เป็นหน้าตามันเหมือนกับโทเค็นที่เป็นรูปขยาย เป็นสีชมพูนี้ ซึ่งมันก็จะมีภารกิจต่างๆคอยกำกับเรา ส่วนใหญ่มันก็จะวนซ้ำๆเนาะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี่ก็เป็นการ เก็บทองคำ ตอนนี้ก็ จะเป็นการให้อาหารมังกรเนาะ โดย quest ต่างๆนั้นมันก็จะวนสลับกันไปเรื่อย เช่น เมื่อเราทำภารกิจเก็บทองเสร็จ ก็จะเป็นภารกิจให้อาหารมังกร เมื่อให้อาหารมังกรเสร็จเราก็จะต้อง ไปโจมตี <coughs> โคลอสเซียม แล้วมันก็จะวนกลับมาอันแรกเนาะ ตอนนี้ผมก็ขอให้อาหารตามจำนวนที่มันจำกัดก่อนแล้วกัน เพลงในอีเวนต์เหมือนจะไปประจนภัยอะไรสักอย่างเลย เอาละทุกท่านเห็นไหมว่าจะมีอีเวนต์2อันท้าย ที่จะเป็นรูปหัวใจกับรูปไข่ อัน2อันท้ายนี่ก็จะเป็นอีเวนต์ที่ให้เรา คอยผสมพันธุ์แล้วก็สลับกับ การฟักไข่เนาะ ก็จะเป็น quest ที่มอบ แต้มที่เราใช้ไว้เล่นในกิจกรรมมากสุด สำหรับเกี่ยวกับอีเวนต์ puzzle ทุกครั้งเนาะ มันก็จะมีอีเวนต์ <coughs> ไม่ใช่อีเวนต์สิ มันก็จะมี quest ต่อสู้ในโคลอสเซียมขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนเจาะลึกรายละเอียดของรางวัลดีกว่า ในด้านข้างล่างก็ จะเน้นที่กล่องแห่งแสงสว่างเนาะ ภายในกล่องแห่งแสงสว่างดูซิว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีไข่ของเจ้า Roy Titus Dragon แล้วก็ มังกรนักบวชที่เป็นมังกรระดับ S ส่วน <coughs> มังกรล่างๆก็จะเป็นมังกรธาตุแสงที่เป็นระดับ L ต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมี เหรียญ เขียวประมาณ 7,000 เหรียญเนาะ ถ้าเอามารวมกับเหรียญเขียวที่เราสามารถหาได้ตามปกติและโฆษณา แล้วก็ได้ประมาณเกือบ 30,000 เหรียญ ส่วน แถวกลางมันก็จะเป็นที่เราสามารถได้ ชิ้นส่วนลูกแก้วของเจ้า ไลท์ไทรอยด์ดราก้อน ซึ่ง ถ้าใครก็ตามอยากได้ชิ้นส่วนของเจ้าไทรอยด์ดราก้อน ผมขอแนะนำให้รอเจ้าไข่ VMP ตรงนี้หมดก่อนนะ 3 วันตรงนี้เนี่ย เพราะเนื่องจากว่ามันมีเวลาที่จำกัด ถ้าเราไม่สามารถ ได้ตามเวลาที่กำหนด ไอเนี่ยมันจะหายไปเลย แล้วสิ่งที่เราทำมันก็จะสูญเปล่า เพราะงั้นผมขอแนะนำให้เก็บออม เจ้าโทเค็นสีชมพูไว้เยอะๆเพื่อ รอเล่นดีๆ เพื่อให้ฟุกได้เจ้า ชิ้นส่วนของ ร้อยไทรอยด์ดราก้อนเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของนิวมังกรเนาะนิวดราก้อน ด้านบนมันก็จะชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นส่วนของ กล่องแห่งความมืดเนาะ ตรงนี้ผมก็จะไม่ขอเล่นให้ทุกท่านดูเนาะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยว รายละเอียดมันก็ จะเป็นเช่นเดียวกับเกม puzzle จับคู่ผลไม้เนาะ โดย ไอ้เจ้าผลไม้พวกนี้ถ้าเราสามารถรวบรวม ผลไม้ ไม่สิต้องเรียกว่าจับคู่เนาะถึงจะถูก ถ้าเราจับคู่ผลไม้อะไรก็ตาม ได้ครบจำนวนถึง 5 ผล แล้วก็จะได้ไอเทมพิเศษที่เป็นรูปดาว โดยไอเทมรูปดาวพวกนี้ เมื่อเรานำไปผสมกับผลไม้อะไรก็ตาม ผลไม้นั้นทั้งหมดในกระดานจะถูกรวบรวมทันที แต่ถ้าเราสามารถ นำไอเทมรูปดาวทั้งสองมารวมกัน ผลไม้ทั้งหมดในกระดานจะถูก รวบรวมเก็บไว้นั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันควรแล้ว รายละเอียดของกิจกรรม ผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บาย